ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังกับทุกคน แล้วก็ต้องขออภัยที่ช่วงสงกรานต์นี้ไม่มีคลิปใหม่ลงด้วยนะครับ แต่ในตอนนี้ครับผมกลับมาแล้ว พร้อมกับเนื้อหาที่ผมจะจะลงตั้งแต่วันอังคารแต่ก็ไม่ทัน และพอดีกันว่าเกม แอล อาร์ ครับก็ได้มีการเปิดเผย expansion ใหม่ที่มีอะไรที่น่าสนใจมากๆ ผมก็เลยจะจะทำคลิปนี้ให้เสร็จนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถพูดถึงตัวของ Lux Illuminated ได้เพราะนอกจากลักษณะข่าวการในรูปโฉมใหม่แล้ว ผมคิดว่าเนื้อเรื่องของนางเนี่ยก็น่าจะน่าสนใจด้วย คือในตอนที่ผมอัดเสียงเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับว่าในเรื่องจริงๆของ อ่า expansion เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร แต่จากชื่อของ expansion แล้วก็สิ่งที่เราเห็นมาใน trailer เปิดตัวของ Lux เนี่ยก็น่าจะทำให้เราเนี่ยพอคาดเดาได้ แต่เรื่องนั้นครับขอเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เพราะว่าในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงการ ASU ตัวละครล่าสุดอย่าง Lee Sin พระตาบอดที่อยู่ในเกม League of Legends มาอย่างยาวนาน แต่ก่อนจะเริ่มกันนะครับเพื่อทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งวิดีโอและช่องช่องนี้ไปด้วย เพื่อให้ทุกคนนั้นไม่พลาดข่าวสารปัจจุบันเกี่ยวกับเกม League of Legends ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแชมเปี้ยน จักรวาล skin เรื่องสั้นหรือแม้แต่ legend ต่างๆ ที่ผมจะนำมารวบรวมและสรุปให้คนรับฟังกันนะครับ โอเคทีนี้ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับการเปลี่ยนแปลงรูปโฉมใหม่ของ Lee Sin และผมหางม้าของเขา เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova กลับมากันอีกครั้งกับ MasterNova พร้อมกับคอนเทนต์ที่เอาจริงๆตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะได้ทำนะ คือผมต้องขอพูดอย่างนี้ก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการ ASU หรือว่าการ Visual Update ของแชมเปี้ยนเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้ทำเป็นคลิปนะครับ เพราะผมมองว่ามันคือการเปลี่ยน art เปลี่ยนโมเดล หรือว่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของสกิล และมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องด้วยอีกหนึ่งเหตุผลก็คือปกติแล้วบทความที่เกี่ยวข้องกับการ ASU เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้อ่าน ทำให้ผมรู้ในตอนที่อยากจะทำวิดีโอนี้นั่นแหละ ว่าบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ มันยาวแล้วก็น่าสนใจมากๆ เอาจริงๆบทความในหัวข้อเนี่ยครับอาจจะยาวกว่าบทความของการ rework แชมเปี้ยนบางคนซะอีก มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ได้ละเราต้องพูดถึงเรื่องนี้จริงๆ มันก็เลยมาเป็นวิดีโอนี้แหละครับ แต่เหมือนเดิมครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักกัน ถ้าเกิดใครครับกำลังรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียหรือเมื่อยล้าจากงานที่ทำมาทั้งวัน ก็ขอให้เสียงผมนะครับพาทุกคนหลับฝันดี และถ้าเกิดใครอยากฟังคลิปเต็มๆเนี่ยก็สามารถกลับมาดูได้ รวมถึง Super Thanks ในครั้งนี้ครับจากวิดีโอก่อนเรื่องไฮนูนก็ต้องขอบคุณคุณอาคานิสกับ Super Thanks หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ ครั้งนี้ใส่เต็มจริงๆ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยครับ อ๋อแล้วผมต้องพูดถึงเรื่องหนึ่งก่อน คือบางทีนะครับในตอนที่ทุกคนทำการคอมเมนต์มาเนี่ยแล้วผมกดหัวใจให้ ในสถานการณ์ตอนนั้นนะครับผมไม่สามารถพิมพ์ตอบได้ทำให้มันจะมีหลายคำถามเหมือนกันที่ผมเผลอข้ามไป ดังนั้นถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรแล้วเห็นว่าผมไม่ได้ตอบเนี่ยก็สามารถพิมพ์กลับมาใหม่ได้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือขอบคุณสปอนเซอร์เจ้าเดิมของเรากับร้าน Elastic Shop ร้านบริการเติมเกมออนไลน์ที่ทั้งสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกมเลือกเติมมากมายครับ ทั้งเกม League of Legends League of Legends Wild Rift Teamfight Tactics และแม้แต่เกมอื่นๆครับที่สามารถดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของร้าน Elastic Shop ลิงก์อยู่ตรง description ด้านล่างครับ และถ้าเกิดมีการเติมเกมเกิดขึ้นอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MasterNova ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ทีนี้มาเริ่มกันที่เนื้อหาหลักครับ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าเกม League of Legends เนี่ยเปิดให้บริการมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า แต่ถ้าเกิดเป็นในไทยเนี่ยก็ต้องช่วงปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เลย ซึ่งถ้าเกิดนับตามเวลานี้ครับเกม L ของเราเนี่ยก็มีอายุได้ สิบห้า ปีแล้ว ในช่วงเวลานั้นครับก็จะมีแชมเปี้ยนใหม่เข้ามาเรื่อยๆ และแชมเปี้ยนเก่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเริ่มตกยุคไป ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์สกิล รูปร่างโมเดล หรือว่าความไม่เข้ากันกับ League of Legends ทำให้แชมเปี้ยนเหล่านั้นครับมักจะได้รับการ rework หรือว่าการ วี จี ยู กับอีกแบบหนึ่งครับที่สมัยก่อนผมจะชอบเรียกว่า Visual Update แต่จริงๆเนี่ยศัพท์ทางการของเขาคือ ASU ซึ่งย่อมาจาก Art and Sustainability Update ที่มันครับจะเปลี่ยนจากการ วี จี ยู Visual Gameplay Update ตรงที่สกิลของแชมเปี้ยนหรือว่าเนื้อเรื่องของพวกเขาครับจะยังคงเหมือนเดิม ที่แตกต่างออกไปก็คือรูปลักษณ์ art แล้วก็โมเดล โดยก็จะมีแชมเปี้ยนหลายคนเหมือนกันที่ได้รับการ ASU แบบในช่วงที่ผ่านมาครับก็จะมีตัวของแจ็ค อาริหรือเคทลิน แต่นอกจาก สาม คนนี้ครับก็ยังมีตัวอื่นๆ อย่างเช่นตัวของจันน่า แอช ในสมัยก่อน ที่มีการ Visual Update ทำให้โมเดลของพวกเขาครับดูทันสมัยมากขึ้น ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ คนที่ได้รับการ ASU เนี่ยก็คือตัวของ Lee Sin The Blind Monk กับอีกคนหนึ่งครับก็คือตัวของ Teemo หนึ่งในมาสคอตของ League of Legends แต่ว่าในวันนี้ครับผมขอพูดถึงตัวของ Lee Sin เป็นหลัก และเนื้อหาที่เราจะพูดในวิดีโอนี้นะครับ ผมเอามาจากบทความ Modernizing the Monk ปรับปรุงพระให้ทันสมัย ซึ่งถ้าเกิดใครอยากอ่านบทความนี้เองนะครับ ก็สามารถดูได้ตรง description เช่นเดียวกัน โอเค มาเริ่มกันเลย ในจุดเริ่มต้นของการ ASU ครับ เราก็ต้องดูกันที่ตัวของคอนเซปต์ เนื่องจาก Lee Sin นั้นเป็นแชมเปี้ยนที่เข้าสู่ Field of Justice ในปี สองพันสิบเอ็ด ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของ Lee Sin กับ League of Legends เนี่ยก็ผ่านมาแล้วถึง สิบเอ็ด ปี เขาได้รวบรวมรูปลักษณ์และความแฟนตาซีมากมายครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ด้วยทั้งโมเดล texture หรือแม้แต่แอนิเมชันของเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ผ่านมานานมากๆ ทางทีมอัปเดตครับก็เลยอยากจะมุ่งเน้นในจุดนี้ โดยโมเดล สาม ดี ใหม่ของ Lee Sin นะครับ เราจะเห็นส่วนเว้าหรือว่าส่วนเงาของร่างกายมากขึ้น ให้เห็นกล้ามเนื้อที่ชัดเจนแสดงถึงพลังอันเปี่ยมล้น ในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมว่ามาเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ในทุกสกิน และมันก็ไม่ควรจะโดดเด่นเกินตัวด้วย ขอได้ยกตัวอย่างครับว่าอย่างสัดส่วนร่างกายใหม่ของ Lee Sin เนี่ยเทียบกับสกิน Godfish ที่เดิมทีรูปลักษณ์เก่าเนี่ยแสดงถึงความแข็งแรงและถึกทน เขาก็ต้องลดเรื่องพวกนี้มาเพราะว่ารูปร่างใหม่ของ Lee Sin เนี่ยดูมีความเพรียวมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันครับกล้ามที่หนาแน่นของสกินมวยไทย Lee Sin เนี่ยแตกต่างออกไป ทางทีม ASU เนี่ยก็เลยต้องพยายามปรับเพื่อให้มันเนี่ยดูดีมากที่สุด ในส่วนต่อมาที่เขาพูดถึงครับก็คือความแตกต่างของ skin ต่างๆของ Lee Sin เทียบกับ Default เพราะว่า Lee Sin นั้นมี skin จำนวนมาก และถ้าเกิดทำในส่วนนี้ไม่ดีเนี่ยผู้เล่นบางคนครับอาจจะแยก skin ของ Lee Sin กับ skin ปกติของเขาไม่ได้ ทางทีมครับสามารถออกแบบเรื่องนี้ได้อย่างง่ายๆ กับบาง skin อย่างเช่นตัวของ Nightbringer หรือว่า Godfish ในการเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มเข้ามาเล็กน้อย และกับบาง skin ที่มีธีมหลักที่โดดเด่นครับอย่างเช่น Pool Party ที่สามารถใช้สีหรือว่า object ในการเพิ่มมาได้ แต่ก็ไม่ใช่ทุก skin ครับที่สามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้ อย่างตัวของ Nightbringer หรือว่า Zenith Games เนี่ย มันก็จะมีธีมหลักของจักรวาล Order and Chaos หรือว่าจักรวาลของ Zenith Games ที่ตัวของ Lee Sin เนี่ยต้อง based on ด้วย skin ต่อมาที่น่าพูดถึงครับก็คือ skin Acolyte ที่ตามเนื้อเรื่องเดิมนั้นก็คือตัวของ Lee Sin ที่สวมชุดแบบดั้งเดิมของสำนักโชจินที่เขาอยู่ แต่ในส่วนนี้ครับทางทีมงานเนี่ยก็ต้องคิดว่า skin นี้ควรจะไปอยู่ในจักรวาล skin อื่นๆ ที่มีอยู่แล้ว และว่าควรจะตั้ง base หลักให้กับมัน เนื่องจากที่ธีมหลักของ skin นี้ก็คือตัวของ Lee Sin ที่เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของ Ionia ทำให้เขาครับทำการดีไซน์ skin นี้โดยการใช้สีหลักเนี่ยเป็นสีของ Ionia แต่พอทำไปทำมาครับเขาก็มีความรู้สึกว่าเนื่องจาก skin Acolyte Lee Sin มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับ Ionia และตัวของคาม่าเนี่ยก็เป็นจิตวิญญาณของที่นี่ซะด้วย เขาก็เลยได้ปรับเปลี่ยนครับให้ Acolyte Lee Sin เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของคาม่าและว่าเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของคาม่าก็เลยมีการเพิ่มเติมองค์ประกอบต่างๆเข้ามา จนเป็นเหมือนกับที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้ ในทางกลับกันครับกับ skin Traditional Lee Sin ที่ถึงแม้ว่ามันจะเก่าไปแล้วแต่ว่ามวลของอารมณ์ และสีสันโดยรวมของ skin ครับก็ยังคงดีอยู่ทำให้เขาครับทำการขัดเกลา skin นี้เล็กน้อยเท่านั้น หัวข้อต่อมาครับที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของผมหางม้า ใช่ครับผมหางม้า สำหรับตัวของ Lee Sin ในปัจจุบันตัวของเขาครับก็ไว้ผมหางม้าอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่มันครับไม่ใช่สิ่งที่โดดเด่นเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือการรวบผมหางม้าของเขาเนี่ยเอาไปทาบไว้บนบ่า ประจวบเหมาะกับที่ตัวของ Lee Sin ครับมักจะถูกเข้าใจผิดใน gameplay ของเขาว่าในบางครั้งตัวของเขาครับอาจจะถูกจำสลับกันกับเอสเรียวก็นะอย่างเช่นเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมากด skill Q ใส่เนี่ย Sonic Wave ของ Lee Sin ครับคล้ายๆกับ Mystic Shot ของเอสเรียวเลย เขาก็เลยอยากให้องค์ประกอบของผมหางม้าเนี่ยมันดูโดดเด่นมากขึ้น มีแอนิเมชันให้กับมัน มีความพลิ้วไหว และทำให้ภาพรวมของ Lee Sin ครับดูแตกต่างจากตัวละครตัวอื่นมากขึ้น ซึ่งการปรับเปลี่ยนในจุดนี้ครับสามารถใช้ได้กับ skin อื่นด้วย แต่มันก็จะมีบาง skin เหมือนกันที่การไว้ผมหางม้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ ตัวอย่างเช่น skin Godfist Lee Sin ครับที่เขาให้ความเห็นว่า skin Godfist เนี่ยคือ skin ระดับ Legendary ที่ได้รับความนิยมมากๆ และธีมของมันครับก็คือตัวของ Lee Sin ที่ได้รับพลังของเทพเจ้า ดังนั้นเขาเลยอยากให้มันดูเรียบง่าย แต่ก็แข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ผมหางม้าในตอนแรกที่คิดไว้ครับ มันก็เลยได้หายไปในคอนเซปต์ล่าสุดนี้ หรืออย่าง skin Dragon Fist Lee Sin ที่การไว้ผมหางม้าเนี่ยอาจจะดูแสดงความแข็งแกร่งได้ไม่เท่ากับการตัดผมสั้น ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลอื่นอีก เนื่องจาก skin Godfist Lee Sin เนี่ยได้รับ reference มาจากคนจริงอย่างบรูซลีนั่นเอง ส่วนอีก skin หนึ่งครับก็คือ Knockout Lee Sin skin ที่เรียกว่าใหม่ไหม มันก็ใหม่นะสำหรับผมนะ โดยหมวกแก๊ปที่เป็นเอกลักษณ์ของสกินนี้ครับทำให้การให้ตัวของ Lee Sin ไว้ผมหางม้ากับสกินนี้เนี่ยมันก็ดูจะไม่ใช่อะไรที่สมควร ทรงผมแล้วก็หมวกของเขาเนี่ยก็เลยยังคงเป็นเหมือนเดิม หัวข้อต่อมาครับก็คือเรื่องของ ทรี ดี Art หรือว่าศิลปะสามมิติ ว่าด้วยเรื่องของโมเดล ทรี ดี ของ Lee Sin ซึ่งมันครับก็เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการ ASU เลยทีเดียว โมเดลของ Lee Sin ในตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเก่าเกินไปสำหรับ League of Legends ในปัจจุบัน ทั้งเรื่องของเงาหรือ Texture ทำให้เขาครับเลือกที่จะทำการปั้นโมเดลออกมาใหม่ โดยใช้ของเดิมนั้นน้อยมากๆ โดยการสร้างใหม่นี้ครับก็ต้องอ้างอิงตามมาตรฐานปัจจุบันของเกม League of Legends ที่มีความโมเดิร์นมากขึ้น และมีสีที่กลมกลืนไปกับฉาก และในส่วนของท่าทางและกายวิภาคก็ทำให้มันดูมีความเป็นมนุษย์ ดูจากรูปนี้ก็ได้ครับที่น่าจะเห็นชัดที่สุด กับ emote หัวเราะแบบเก่าเทียบกับแบบใหม่ ที่สังเกตได้ครับว่าแบบใหม่เนี่ยมันจะดูมีท่าทางที่มากขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปะในการแสดงอารมณ์ทำให้เราผู้เล่น Lee Sin หรือว่าคนที่โดนสแปม emote นี้ครับดำดิ่งกับความมีชีวิตของ Lee Sin มากขึ้น เพียงแต่ว่าการปรับเปลี่ยนโมเดล สาม ดี ครับ มันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างกับบางสกิน เนื่องจากการ ASU ในครั้งก่อนๆกับตัวของเคทลินกับตัวของอารีอะไรพวกนี้ พวกเขาครับไม่ค่อยได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสกิน Legendary มาก เนื่องจากสกินเหล่านั้นเนี่ยมันมีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้ว แต่กับ Godfist Lee Sin ครับแตกต่างไปเล็กน้อย เนื่องจากสกินนี้ก็โผล่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โมเดลของมันครับก็ดูแข็งๆ ไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับ League of Legends ทำให้เขามีการดีไซน์ใหม่เพิ่มเติมส่วนที่ยื่นออกมาเล็กน้อย แล้วก็ยังมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับส่วนมือแล้วก็ส่วนร่างกายที่สามารถเรืองแสงได้ ส่วนสกินระดับ Legendary อีกสกินของ Lee Sin เนี่ยก็คือ Storm Dragon Lee Sin ที่รายนี้ครับคือสกิน Legendary ล่าสุดของเขา ทำให้การเพิ่มเติมนี้ครับมีแค่ผมหางม้า แล้วก็เอฟเฟกต์อีกเล็กน้อยกับการใช้สกิล ซึ่งเรื่องนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อต่อๆไป เพราะสำหรับเรื่อง ทรี ดี Art ครับมันยังไม่หมด เพราะอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการ ASU ก็คือตัว S หรือว่า Sustainability ความยั่งยืนในการออกแบบ ซึ่งเรื่องนี้ครับจะหมายถึง Base Model ของ Lee Sin ที่มีความชัดเจนในแง่ของกายวิภาคและเค้าโครงหน้ารวมถึงการแสดงอารมณ์ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสกินต่อๆไปของ Lee Sin ครับจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยยังคงรู้สึกว่าแชมเปี้ยนคนนี้ก็คือ Lee Sin ถึงแม้ว่าจะมีสกินใหม่ออกมาก็ตาม อีกทั้งยังทำให้ทีมนักออกแบบสกินเนี่ยสามารถเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงผมหางม้าของเขาเนี่ยเข้าไปในสกินที่พวกเขากำลังออกแบบอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไร เรื่องต่อมาครับ Technical Art เทคนิคศิลปะ ซึ่งก็คือการเพิ่มเติมองค์ประกอบบางอย่าง หรือว่าเทคนิคศิลป์บางอย่างครับ ลงไปให้ตัวของ Lee Sin เนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ตัวอย่างเช่นสกินพีสติก Nightbringer Lee Sin ที่ตัวของเขาในจักรวาลนี้ครับมีลูกตาอันเบอร์เรอร์อยู่ตรงกลางอก มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดลูกตานี้ครับสามารถขยับได้ หันซ้ายหันขวาไปมาส่งเสริมความเป็นสกินพีสติกมากขึ้น หรือแม้แต่ใน Default Skin ครับที่ตัวของเขาเนี่ยมีธีมหลักในการใช้ศิลปะการต่อสู้ และการที่เขาสามารถควบคุมส่วนอกหรือว่าส่วนหลังของตัวเองได้ ก็ทำให้เขาครับมีท่าทีพลิ้วไหว ไม่ได้มีการขยับอย่างแข็งๆเหมือนในสมัยก่อน อีกส่วนหนึ่งที่แสดงถึงเรื่องนี้ได้อย่างดีครับก็คือผมของ Lee Sin นั่นแหละ ที่เขาได้มีการสร้างจุดควบคุมหลายส่วนครับทำให้เวลาที่ Lee Sin ขยับเนี่ยผมของเขาครับก็จะพลิ้วไสว ตามท่วงท่าแอคชั่นที่ Lee Sin ครับเป็นคนสร้างขึ้นมาไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วครับ มาต่อกันที่เรื่องของแอนิเมชันโดยผมคิดว่าก็ไม่น่าใช่ผมคนเดียวนะครับที่รู้สึกว่าท่าทีการต่อยเตะของ Lee Sin ใน skin ปกติในปัจจุบันเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ไม่ได้รุนแรงมากนัก การปรับเปลี่ยนใหม่ในครั้งนี้ก็ทำให้ auto attack หรือว่า skill ของ Lee Sin ครับดูมีความแข็งแรงมากขึ้น ลองเทียบท่าโจมตีทางฝั่งซ้ายแบบเก่ากับฝั่งขวาแบบใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าแอนิเมชันแบบใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องท่าทีหรือว่าจังหวะหน่วงของกล้ามเนื้อทำให้เวลาที่ Lee Sin ต่อยเตะครับมันจะดูมีน้ำหนักมากขึ้น หรืออย่างสกิล Q กับสกิล E ครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกว่าในแบบเก่าครับมันดูเหมือนกับเป็นหุ่นที่ออกท่ามากกว่าคนที่ใช้ท่าจริงๆ เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนให้มันดูพลิ้วไหวมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องท่าโจมตีกับสกิลจบไปแล้วครับ ต่อมาก็คือแอนิเมชันพื้นฐาน ที่ถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะครับ ตัวของ Lee Sin เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยน ที่ emote บาง emote ในนาทีนี้คือท่าเต้น ที่มันครับจะหลุด hitbox จาก Lee Sin ไปไกลมากๆ แน่นอนว่าปัญหาในส่วนนี้ครับมันอาจจะส่งผลถึง gameplay แบบเราเห็นพระคนนี้เต้นอยู่ก็เลยใช้สกิลตรงตัว Lee Sin นะครับแต่มันไม่โดน ซึ่งถึงแม้ว่าในความเป็นจริงมันจะไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เท่าไหร่ แต่นี่ครับก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เขาอยากจะแก้ทำให้ท่า emote ใหม่ของ Lee Sin ครับคือการรำมวยหรือว่ารำไทเก๊กโดยที่ตำแหน่งของเขาเนี่ยจะยังคงอยู่กับ hitbox เหมือนเดิม รวมถึงการปรับปรุงแอนิเมชันนี้ครับก็จะนำไปใช้กับ skin ต่างๆด้วย ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะ แต่ด้วยท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์นี้ครับผสมเข้ากับหลายๆอย่างที่ผมเคยพูดไปทำให้ skin ของ Lee Sin ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความโดดเด่นเป็นของตัวเองเหมือนกัน แต่เขาก็จะมีบ้างครับที่เพิ่ม Easter egg บางอย่างเข้าไปในบาง skin อย่างเช่น skin Pool Party Lee Sin ที่นอกจากจะเป็นแอนิเมชันปกติแล้ว หลังจากที่เขาใช้สกิล Sonic Wave ที่เป็นการปาถ้วยมะพร้าวไปเนี่ย ทางทีมงานครับก็ได้เพิ่มแอนิเมชันเล็กๆ อย่างการรับลูกมะพร้าวใหม่มาด้วย ซึ่งบอกตามตรงผมค่อนข้างชอบ detail แบบนี้มากๆนะครับ มันทำให้แต่ละ skin เนี่ยมันดูมีความพิเศษมากขึ้นจริงๆ โอเค ต่อมาครับกับเรื่องของ Visual Effect ซึ่งเป้าหมายหลักของการอัปเดตในส่วนนี้ครับ คือการทำให้เอฟเฟกของ Lee Sin เนี่ยมันดูเข้ากับ League of Legends ในปัจจุบันมากขึ้น ที่สกิลต่างๆของ Lee Sin ในสมัยก่อน มันจะมี object อะไรก็ไม่รู้ที่ดูหนาเกินไป ดูเข้มเกินไป หรือว่าดูที่จะแบนเกินไป การปรับปรุงในส่วนนี้ครับก็เลยทำให้มันเนี่ยดูพลิ้วไหวเหมาะกับ Ionia มากขึ้น อย่างเช่นสกิล Sonic Wave ที่นอกจากจะเปลี่ยนตัวคลื่นที่ออกไปแล้วครับ ตัว mark ที่ติดอยู่กับศัตรูเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน จากสมัยก่อนที่เป็นดวงจันทร์วนรอบศัตรูสี่ดวงนะครับ แล้วก็มีดวงจันทร์ดวงโตๆอยู่ข้างบน ในครั้งนี้ครับมันก็กลายเป็นรูปวงกลมที่สื่อถึงสัญลักษณ์ของ Ionia พร้อมกับสีรวมถึงความเข้มที่อ่อนลงทำให้มันครับดู modern มากขึ้น ส่วนสกิล W ที่เดิมทีครับถ้าเกิดตัวของ Lee Sin กดสกิลนี้ มันครับก็จะเกิดยันกระดาษสามแผ่นวนรอบตัว Lee Sin ซึ่งผมบอกตามตรงว่ามัน weird มากๆ เขาก็เลยเปลี่ยนยันกระดาษนี้ครับเป็นคลื่นพลังสามเส้นแทน ซึ่งออร่าแบบนี้ครับยังสามารถสื่อถึงพลังมังกรที่หลั่งไหลอยู่ในตัวของ Lee Sin ได้ด้วย โดยการปรับเปลี่ยน Virtual Effect พวกนี้ครับก็จะถูกนำไปใช้กับพวกของสกินเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะไปผสมโรงกับเรื่องของแอนิเมชันทำให้องค์ประกอบของมันครับดูดีมากขึ้น อย่าง Knockout Lee Sin ที่มีการใช้แอนิเมชันเอฟเฟกต์แล้วก็สีที่สดมากขึ้นทำให้เวลาเขาใช้สกิล Sonic Wave เนี่ยจะเหมือนว่าตัวของ Lee Sin ปล่อยหมัดตรงอย่างถูกต้อง พร้อมกับมีนวมแสนรุนแรงครับออกไปข้างหน้าด้วย หรือกับสกิน Storm Dragon ครับที่เขามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เนื่องจากในสมัยก่อนสกินนี้เนี่ยมันดูมีความสว่างมากเกินไปทำให้ผู้เล่นที่พบเจอเนี่ยคิดว่าสกิลนี้ครับมันดูรุนแรงมากกว่าปกติ เขาจึงปรับเปลี่ยนครับให้ความสว่างของสกิล Q เนี่ยลดลง แต่ไปเพิ่มประกายเรืองแสงของ Lee Sin หลังจากใช้สกิลนี้แทน ซึ่งไอเดียการเพิ่มออร่าหลังจากที่ตัวของ Lee Sin ปล่อยสกิลเนี่ยมันก็น่าจะมาจากคอนเซปต์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน หัวข้อต่อมาครับหัวข้อที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในวิดีโอนี้ นั่นก็คือเรื่องของ Sound Effect หรือว่าเรื่องของเสียง ที่เดิมทีแล้วสกิลต่างๆของ Lee Sin ครับอาจจะมีเสียงที่คล้ายกันทั้งการใช้ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง คือในตอนที่เราเล่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สังเกตมาก แต่พอมาไล่ฟังกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูมีความคลับคล้ายมากจริงๆนั่นแหละ อย่างเสียงของ Reckoning Strike ตอนที่ตัวของ Lee Sin พุ่งไปเตะเนี่ยมันจะมีความดังแล้วก็เบสที่แตกต่างจากสกิล Sonic Wave เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ หรืออย่างสกิล W ที่การเพิ่มโล่ให้กับ Lee Sin เอง แล้วก็การเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนเนี่ยมันก็มีเสียงที่แตกต่างกันเล็กน้อย เขาก็เลยได้มีการเพิ่มในจุดนี้ครับ อาจจะเป็นการเพิ่มเสียงเล็กน้อยให้กับศัตรูที่โดน Sonic Wave หรือโทนเสียงที่แตกต่างกันในตอนที่ Lee Sin เนี่ยมอบโล่ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีม ในส่วนของสกิล E นั้นก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์อย่างชัดเจนในตอนที่เขาครับสามารถใช้สกิลนี้โดนศัตรู แทนที่จะเป็นการใช้สกิล E แล้ววืด ในตอนนี้ครับเราสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจน และสำหรับ Ultimate เสียงสุดมีเอกลักษณ์ของสกิลนี้ครับก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แค่มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้มันดูทันสมัยมากขึ้น และจุดที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในเรื่องนี้นะครับ ก็คือการทำให้ตัวของ Lee Sin เนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับ map Summoner Rift โดยหลังจากนี้ครับเสียงการต่อยเตะของ Lee Sin เนี่ยจะมีการอ้างอิงกับวัตถุที่หมัดเขาไปกระทบด้วย โอเค ถ้าเกิดพูดคงยากครับ ลองฟังเองดีกว่า จะสังเกตได้ว่าการ auto attack ของ Lee Sin ครับจะมีเสียงที่แตกต่างกัน ทั้งการกระทบผิวหนัง กระทบเหล็กกล้า กระทบต้นไม้ หรือว่ากระทบหินผา นั่นก็หมายความว่าการต่อยเตะป้อม การต่อยเตะ Red Buff Black หรือว่าการต่อยเตะแชมเปี้ยนปกติครับ ก็จะให้ feeling ที่แตกต่างกันด้วย รวมถึงสกิล E อย่าง Tempest เอง ในตอนที่ Lee Sin ครับทำการกระแทกพื้น หากพื้นที่เขายืนอยู่มันมีประเภทที่แตกต่างกันเนี่ย เสียงของสกิลนี้ครับก็จะเปลี่ยนไปด้วย อะไรแบบนี้นะครับที่ทำให้ผมนั้นชื่นชอบตัวละครใหม่ๆที่ได้รับการ ASU คือมันเคยเป็นอย่างนี้กับตัวของแจ็คนะครับ รวมถึงการ rework ของมอร์เดไคเซอร์หรือว่ามุนโด ที่ผมก็คาดหวังนะครับให้มีการ ASU แชมเปี้ยนหลายๆตัวในอนาคต แล้วก็มีการใส่เทคนิคนี้เพิ่มเข้าไปด้วย และสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับ ผมอาจจะพูดอะไรไม่เยอะ นั่นก็คือเรื่องของวิศวกรรมหรือว่า Engineering โดยในส่วนนี้จะพูดถึงการเขียนสคริปต์ตัวของ Lee Sin แบบใหม่ ที่มีการลบสคริปต์เดิม เปลี่ยนแปลงตรรกะที่มีเฉพาะใน skin เพื่อทำให้ขอบเขตในการพัฒนาครับมันกว้างขึ้น ทำให้เหล่านักออกแบบครับสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองกับตัวละครตัวนี้ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าการ ASU เนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับ Splash Art ใหม่ และบาง skin ครับก็ดูสวยมากๆเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูนะครับว่ามี skin ไหนบ้างที่ตอนนี้เปิดเผยมาแล้ว และบอกตามตรงว่าผมชอบ skin มวยไทย Lee Sin มากๆ เอกลักษณ์ความเป็นไทยนั้นเพิ่มขึ้นมากกว่าแบบเก่า รวมถึง skin อะโคไล Lee Sin ครับก็ดูดีมากเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดใครชอบ skin ไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ ซึ่งนี่นะครับก็คือ ASU หรือว่า Art and Sustainability Update ของ Lee Sin ซึ่งความจริงข่าวสารนี้นะครับได้ก็ได้บอกเราตั้งแต่ปีก่อนแล้วแหละ ก่อนหน้าที่การอัปเดตของแจ็คเนี่ยจะมาซะด้วยซ้ำ โดยแชมเปี้ยนตัวต่อไปที่จะถูก ASU นะครับก็คือตัวของทีโม เขาบอกว่าจะมีการทำให้ตัวของทีโมนะครับดูมีความเป็นยอโดมากขึ้น มีการต่อเติมแขนขาพร้อมกับกระดูกเข้าไป รวมถึงการแสดงสีหน้าในตอนที่เขาใช้สกิลด้วย ผมก็คาดหวังนะครับให้การปรับเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยมันดีเหมือนกับป๊อปปี้ ทิสนาหรือว่าเว็กซ์ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เขาจะมีการอัปเดตตัวของลูลู คอกิหรือว่าแฮมเมอร์ดิงเจอร์ในอนาคต โดยเฉพาะลูลูนะครับ อันนี้ขอร้องเลย แต่ก็จะประมาณนี้นะครับกับวิดีโอนี้ ถ้าเกิดรู้สึกว่าผมพูดเร็วไปหรือว่ารวบไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ก็พยายามทำให้มันดูกระชับที่สุด แล้วก็ไม่ยืดยาวมากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะครับ แต่ใจจริงก็คือผมอยากจะไปพูดถึงตัวของลักซ์ใน Legends of Runeterra นะ มันน่าสนใจจริงๆนะครับ กับคนที่ติดตามเนื้อเรื่องแล้วก็ชื่นชอบตัวละครอย่างลักซ์ รวมถึงจากใจคนที่เชียร์คู่ลักซ์เอสเรียวนะครับ ที่ถึงแม้ว่าอาจะเป็นรูปร่างของจาโร่เนี่ย ตัวของลักษณะของเราก็ยังจำไม่ได้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในวิดีโอหน้าก็แล้วกัน สำหรับวิดีโอนี้ครับก็ได้จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับกับคุณอาคานิส เซคอสออนดิวตี้และคุณซอสพอนสึกับสมาชิกของช่อง และสปอนเซอร์ของพวกเราครับกับร้าน Elastic Shop ร้านบริการเติมเกมออนไลน์ที่ทั้งสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถตรวจสอบรายละเอียดหรือว่าดูเกมที่สามารถเติมได้ตรง description ด้านล่าง และสำหรับวิดีโอนี้ครับคงได้จบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra และในวิดีโอหน้า คือเรื่องราวของ Lady of Light แห่งเดมาเซีย รวมถึงแชมเปี้ยนคนอื่นด้วย